วันนี้เราจะมาพูดถึงหอมแดงค่ะ เครื่องเทศหัวเล็กที่ขาดไม่ได้ในอาหารไทยแทบทุกชนิด ด้วยกลิ่นฉุนและรสเผ็ดร้อนที่เป็นเอกลักษณ์ หอมแดง Allium ascalonicum เป็นมากกว่าผัก แต่เป็นสมุนไพรและเป็นหัวใจสำคัญของการปรุงรส ทำไมหอมแดงจึงมีกลิ่นฉุนจัดเมื่อเทียบกับหัวหอมใหญ่ และอย่างไรพืชหัวจิ๋วนี้จึงเดินทางจากเอเชียกลางมาสู่ครัวเรือนของเราได้อย่างยาวนาน เรามาตามรอยเรื่องราวของหอมแดงค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับช่อง Eatology เส้นทางอาหารกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกที่มาของหอมแดง เครื่องปรุงที่อยู่เบื้องหลังความอร่อยของน้ำพริกและยำทุกชนิดค่ะ ทำไมหอมแดงจึงกลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของไทย โดยเฉพาะหอมแดงศรีสะเกษที่โด่งดัง และอย่างไรมันจึงถูกใช้เป็นยาพื้นบ้านในการรักษาอาการหวัดมาช้านาน เรามาเริ่มเปิดตำนานพืชหัวจิ๋วแต่แจ๋วนี้กันเลยค่ะ หอมแดงมีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมในภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ สันนิษฐานว่าอยู่ในแถบประเทศอิหร่าน อัฟกานิสถาน หรือทาจิกิสถาน ทำไมมันถึงเกิดขึ้นมา เพราะมีความเชื่อว่าหอมแดงเป็นพืชที่กลายพันธุ์ตามธรรมชาติมาจากหอมหัวใหญ่ ออเนียน เมื่อถูกนำมาคัดเลือกและปลูกต่อกันมาในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ทำให้หอมแดงพัฒนาหัวที่มีขนาดเล็กกว่า แต่มีกลิ่นฉุนจัด และมีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับการปรุงอาหารในเขตเอเชียโดยเฉพาะค่ะ หลังจากถือกำเนิดในเอเชียกลางแล้ว หอมแดงก็ได้แพร่หลายไปตามเส้นทางการค้าโบราณค่ะ อย่างไรมันจึงเดินทางมาถึงไทย เพราะกลิ่นและรสชาติที่แตกต่างจากหอมหัวใหญ่ทั่วไป ทำให้มันได้รับความนิยมอย่างมากในเอเชียใต้และจีน ทำให้มันถูกนำมาปลูกและบริโภคอย่างแพร่หลายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น ไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ซึ่งกลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญที่สามารถปลูกได้ดีหลังฤดูทำนาค่ะ หอมแดงคือส่วนผสมสำคัญที่ขาดไม่ได้ในการสร้างรสชาติและกลิ่นหอมกับอาหารไทย ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น เพราะความฉุนเผ็ดร้อนของหอมแดงช่วยตัดเลี่ยนและเสริมรสชาติเครื่องแกง น้ำพริก และน้ำยำ ให้มีมิติที่กลมกล่อมและเข้มข้นยิ่งขึ้น ทำให้ไม่ว่าจะเป็นแกงเผ็ด น้ำพริกตาแดง หรือแม้แต่น้ำจิ้มเมี่ยงคำ หอมแดงก็ต้องเป็นวัตถุดิบหลักที่ถูกซอยหรือตำลงไป ซึ่งนี่คือวิธีการปรุงรสที่สืบทอดกันมาแต่โบราณค่ะ ในประเทศไทย หอมแดงได้รับการยอมรับอย่างสูง โดยเฉพาะหอมแดงศรีสะเกษที่มีชื่อเสียงระดับประเทศค่ะ ทำไมหอมแดงศรีสะเกษถึงดีกว่าที่อื่น เพราะสภาพดินในพื้นที่ปลูกที่เหมาะสม และวิธีการปลูกที่สืบทอดกันมาทำให้หอมแดงที่นี่มีหัวกลม เปลือกสีแดงเข้มปนม่วง มีความแน่น และมีกลิ่นฉุนจัดเป็นพิเศษ ซึ่งได้รับรับรองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI ที่เป็นการยืนยันคุณภาพค่ะ นอกจากจะเป็นเครื่องปรุงรสแล้ว หอมแดงยังถูกใช้เป็นยาสามัญประจำบ้านมาอย่างยาวนานค่ะ อย่างไรคนโบราณใช้มันแก้หวัด เพราะหอมแดงมีน้ำมันหอมระเหยที่มีสารกำมะถัน เช่น สารไดโพรพิลไดซัลไฟด์ที่มีคุณสมบัติในการต้านเชื้อแบคทีเรีย และช่วยฆ่าเชื้อโรค ทำให้หอมแดงถูกนำมาทุบ และวางไว้ใกล้ตัว เพื่อบรรเทาอาการคัดจมูก และช่วยลดไข้ในเด็กได้ ซึ่งเป็นวิธีการรักษาตามภูมิปัญญาพื้นบ้านที่ยังคงใช้กันอยู่ค่ะ หอมแดงยังมีประโยชน์ที่น่าทึ่งในด้านความงามและผิวพรรณด้วยนะคะ ทำไมมันถึงรักษาสิวได้ เพราะหอมแดงมีคุณสมบัติช่วยต้านเชื้อแบคทีเรีย และช่วยลดการอักเสบของผิวหนังได้ดี ทำให้น้ำหอมแดงถูกนำมาใช้ทา เพื่อรักษาสิวและลดรอยด่างดำจากสิวอักเสบในอดีต ซึ่งเป็นการนำเอาฤทธิ์เผ็ดร้อน และความเป็นกรดอ่อนๆ มาใช้ในการดูแลผิวตามแบบภูมิปัญญาดั้งเดิมที่ไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีค่ะ การแปรรูปหอมแดงที่เพิ่มมูลค่าและได้รับความนิยมไปทั่วโลกคือ หอมเจียวค่ะ ทำไมหอมแดงจึงเหมาะกับการเจียว เพราะหอมแดงมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ และมีเนื้อที่บางกว่าหอมหัวใหญ่ ทำให้เมื่อนำไปเจียวแล้ว จะได้หอมเจียวที่กรอบนาน มีกลิ่นหอม และมีสีเหลืองทองสวยงาม ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญในการโรยหน้าเมนูอาหารคาวหวานหลายชนิด เช่น ข้าวหมูแดง หรือหอยทอด เป็นการแปรรูปที่สร้างความอร่อยให้ลงตัวค่ะ หอมแดง อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์อย่างมากค่ะ ทำไมถึงดีต่อสุขภาพ เพราะมีสารเควซิทิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและความดันโลหิต ทำให้ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ อย่างไรก็ตาม โทษที่ควรรู้คือ สารกำมะถันในหอมแดงทำให้เกิดการระคายเคืองอย่างรุนแรงต่อดวงตาและเยื่อบุจมูกขณะหั่น ดังนั้นผู้ที่มีอาการแพ้พืชในตระกูลหอม ควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสหรือบริโภคเพื่อความปลอดภัยค่ะ หอมแดงเป็นมากกว่าวัตถุดิบ แต่เป็นสัญลักษณ์ของครัวไทย ที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาในการปรุงรสและสรรพคุณทางยาที่สืบทอดกันมา ตั้งแต่การถือกำเนิดในเอเชียกลาง จนถึงการเป็นหอมแดงศรีสะเกษที่โด่งดังทำให้มันเป็นพืชหัวจิ๋วแต่ทรงอานุภาพที่สร้างความสมบูรณ์แบบให้กับทุกจานอาหารค่ะ เราหวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้จากเรื่องราวของหอมแดงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเมนูหน้า สวัสดีค่ะ